คลิปนี้นะครับเราเล่นเป็น functional training นะครับท่าแรกนะครับเราใช้น้ำหนัก 3-5 กิโลนะฮะนั่นก็คือ dumbbell thruster การยืนขากว้างกว่าหัวไหล่ ปลายเท้าชี้ออกด้านข้างนะครับ จังหวะเล่นก็คือทิ้งน้ำหนักลงก้นนะฮะลงให้สุดและถีบขึ้นนะครับท่านี้ทำทั้งหมดนะครับ 10 ครั้ง พอจบท่านี้แล้วนะครับ เราจะไปต่อท่าที่2นะครับนั่นก็คือ burpee burpee เนี่ยเราจะจับเวลาเล่นกันทั้งหมด 20 วินาทีนะครับ โดยที่ว่าใครที่สามารถเอาอกแตะพื้นได้ให้เอาอกแตะพื้นนะครับ ใครไม่ได้ก็แค่กระโดดเข้ากระโดดออกและยืนขึ้นนะครับท่านี้ทำทั้งหมดนะครับ 20 วินาที พอจบท่านี้นะฮะใครมีดัมเบลนะครับใช้ดัมเบลน้ำหนักประมาณ 5-7 กิโลนะครับ เราจะเล่นในท่าของดัมเบล Russian twist นะฮะใครมี kettlebell ก็ kettlebell นะครับท่านี้นะครับเอนตัวไปด้านหลังนะครับขดท้องไว้ใช้น้ำหนักทั้งหมดประมาณ 7 กิโลนะครับท่านี้เล่นทั้งหมด 20 ครั้งนะครับ พอจบท่านี้ปุ๊บนะฮะให้เรากลับไปทำท่าแรกใหม่ นะครับนั่นก็คือ dumbbell thruster นะครับทำ3ท่านี้ครับวนให้ครบทั้งหมด 4 รอบ พอครบ 4 รอบแล้วนะครับ ให้เราพักทั้งหมด 1 นาที 20 วินาทีนะครับ พอพักเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาต่อท่าชุดที่ 2 นะครับ นั่นก็คือ dumbbell goblet squat นะครับท่านี้เราทำทั้งหมด 8 ครั้งนะครับ น้ำหนักใช้ 5-8 กิโลนะครับ การยืนอย่างที่เห็นเลยครับขากว้างกว่าลำตัวทิ้งหนักลงก้นถีบขึ้นนะฮะพอจบท่านี้ปุ๊บ เราก็ไปต่อท่าที่ 2 แบบต่อเนื่องเลยนะฮะนั่นก็คือ mountain climber ท่านี้ทำทั้งหมดนะครับ 30 วินาทีเราจับเวลา 30 วินาทีนะครับ สังเกตการเล่นก็คือ หัวไหล่กับข้อศอกข้อมือต้องตรงกันนะครับ ห้ามยืดไปข้างหน้าเด็ดขาดนะครับ แทงเข่าลึกๆ พอจบท่านี้ปุ๊บนะฮะเราจะไปต่อท่าที่ 3 แบบต่อเนื่องเหมือนเดิม นั่นก็คือ dumbbell reverse lunge นะครับ เราจะทำทีละข้างนะครับ ข้างละ 8 ครั้งนะฮะถือดัมเบลน้ำหนัก 3-5 กิโลนะครับ พอจบท่านี้ปุ๊บ คุณต้องกลับไปทำท่าแรกของชุดที่ 2 ใหม่นะฮะทำวนแบบนี้แบบไม่พักนะครับ 3 ท่า วนให้ครบ 4 รอบนะครับ พอครบ 4 รอบแล้วก็พัก 2 นาที พอครบ 2 นาทีแล้วนะฮะเราก็มาเล่นท่า bicep curl นั่นก็คือท่าโฟกัสหน้าแขนนะครับ น้ำหนักที่เราจะใช้นะครับ 3 กิโลถึง 5 กิโลนะฮะอาจจะเป็นดัมเบลหรือบาร์เบลก็ได้นะครับ ท่านี้เราเล่นกันทั้งหมดนะครับ เซตละ 15 ครั้งนะครับ เซตละ 15 ครั้งทำทั้งหมด 3 เซตนะครับ พอครบ 3 เซตแล้วนะฮะก็พัก แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาต่ออีกท่าหนึ่งนั่นก็คือท่า reverse crunch ท่านี้เนี่ยเราจะฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับ ซึ่งการเล่นท่า reverse crunch นะครับ เราต้องสอดมือเข้าไปใต้ก้นนะครับ ยกตัวขึ้นมาโดยเกร็งหน้าท้องตลอดเวลานะครับ จังหวะลงนะฮะ กดขาลงมาโดยโฟกัสท้องล่างตลอดเวลานะครับ แล้วก็เตะขึ้นบีบท้องหายใจออกนะครับ ท่านี้ทำทั้งหมด 15 ครั้งนะครับ 3 เซตนะครับ พักเซตละแค่ 30 วินะครับ แล้วพอจบท่านี้เราก็จะไปต่อท่า planking นะครับ ท่านี้ก็คือฝึก core muscle นะครับ การเล่นก็คือดันสะบักขึ้นนะฮะ หลังดันขึ้น ขมิบก้น ขาตึง เกร็งหน้าขาและเกร็งท้องนะครับ ท่านี้เราทำทั้งหมด 30 วินะครับทำทั้งหมด 3 รอบ ใครไหว 45 ก็ 45 นะฮะ เพื่อความแข็งแรงของ core muscle และก็ป้องกันการปวดหลังนะครับ จบทุกท่าต้องเล่นท่านี้นะครับ